พระพุทธเจ้าสอนว่าภพก็คือการเกิดใหม่ ซึ่งมีสามแบบใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง. กามภพ เกิดในภพที่ยังมีความอยากมีความใคร่ ความติดในกาม สอง. รูปภพ เกิดในภพที่อาศัยพลังสมาธิขั้นสูง รูปฌาน สาม. อรูปภพ เกิดในภพที่ละเอียดมาก ไม่มีรูปเหลืออยู่แล้ว เป็นระดับของจิตที่ล้วนๆ ทีนี้ภพมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะเรามีอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น มันทำให้เกิดภพใหม่ ถ้าอุปาทานดับภพก็ไม่เกิดอีก แล้วจะดับได้ยังไง พระองค์บอกว่าต้องเดินตามมรรคมีองค์แปด เช่น เห็นชอบ คิดชอบ พูดชอบ ทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ เพียรชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจมั่นชอบ เส้นทางนี้จะพาไปสู่การดับภพ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก พระองค์ยกอุปมาไว้ว่า กรรมเหมือนนา วิญญาณเหมือนเมล็ดพืช ตัณหาเหมือนน้ำเลี้ยง ถ้ามีครบทั้งสามอย่างนี้ เมล็ดก็จะงอกขึ้นมาได้ เหมือนเราก็จะมีภพใหม่ เกิดใหม่ต่อไปเรื่อยๆ แล้วภพใหม่ก็จะขึ้นอยู่กับว่า เมล็ดจิตของเรามันไปตั้งอยู่ตรงไหน ถ้าไปตั้งอยู่ในกาม ก็เกิดในกามภพ ถ้าไปตั้งในรูปฌาน ก็เกิดในรูปภพ ถ้าไปตั้งในอรูปฌาน ก็เกิดในอรูปภพ สรุปแบบสั้นที่สุด ภพเท่ากับการเกิดใหม่ ภพเกิดขึ้นเพราะยึดมั่นและอยาก ภพดับได้ถ้าเราเดินตามมรรคมีองค์แปด